ครับ สวัสดีครับพบกับผมนายดีเทคใน jQuery Mobile ครับ ในตอนนี้เราก็จะมาดูถึงเรื่องของ jQuery Mobile Toobar นะครับ ซึ่ง jQuery Mobile Toobar นี้เราก็จะสร้างมาสำหรับตัวในการให้ผู้เยี่ยมชมเข้าถึงเว็บไซต์ของเรานั้นได้ ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง jQuery Mobile Toobar นี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะสร้างในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็น header หรือว่าส่วนของ footer นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้าง ได้ง่ายๆเหมือนกับตัวปุ่ม ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว ก็จะเป็นปุ่มมีไอคอน ไม่ว่าเราจะกำหนดเฉพาะตัวไอคอนหรือว่าตัวปุ่มได้ในส่วนของ header footer เราก็สามารถที่จะกำหนดเป็นกลุ่ม ของตัว Toobar Group ได้เลย ด้วยรูปแบบง่ายๆ เรามาดูกัน ก่อนครับ ในส่วนนี้เราก็จะมาดูกันที่ตัวของในส่วนของ header กันก่อนนะครับ ในส่วน header นี้เพียงแต่เรากำหนด ใน div tag ที่มี data row header นะครับ ในส่วนนี้ เราสามารถที่จะกำหนดลงไป hyperlink tag ลงไป ในส่วนของ ตัว data row header ตัว div tag ที่มีตัวนี้ลงไป เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะได้ตัว bottom toolbar มา ใช้งานแล้ว แต่ว่าเพื่อป้องกันความผิดพลาดในตัวเบราว์เซอร์ต่างๆนั้น เราจะกำหนดตัว เราจะใส่ class ลงไปด้วยครับ เรา เพื่อ ป้องกันนั่นเอง ถึงแม้ว่าค่า default มันจะ สร้าง button ให้เราอัตโนมัติ แต่เราใส่ตัวนี้ลงไปเพื่อป้องกันในตัวเบราว์เซอร์บางตัวที่จะไม่กำหนดปุ่มให้เรา เราก็ใส่ class U I B T N ลงไปนะครับ class U I B T N inline เพราะว่าเราก็สามารถที่จะกำหนดตัวไอคอนอะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มในส่วนของตัว button เราได้ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราสามารถที่จะใส่ตัว button หรือว่ากำหนดตำแหน่งต่างๆของมันได้เลย เรามาดูกันในส่วนนี้ก็จะเป็นใส่ตัวไอคอนเข้าไปก่อน เราใส่ ยู ไอ บี ที เอ็น icon left เพื่อให้ตัวไอคอนอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ ยู ไอ นะไอคอนจะก็ตามด้วยชื่อไอคอนที่เราต้องการนำมาใช้แค่นี้ก็ได้เพียงแต่เรากำหนด ยู ไอ บี ที เอ็น ยู ไอ บี ที เอ็น icon left แล้วก็ ยู ไอ บี ที เอ็น icon home ชื่อ home นี้เราก็ได้ปุ่มในตัว Toobar ของส่วน header นะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา แล้วก็ตัวไอคอนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือด้วย ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้งานอย่างง่ายๆในการทำ Toobar ใน jQuery Mobile นี้ซึ่งง่ายครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มอีกสักปุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ เราต้องการให้มันวางไว้ที่ด้านซ้ายมือต่อด้านขวามือครับด้านขวามือ เราเพียงแต่ copy ตัวนี้มา paste ลงมาตัวถัดจากตัว title bar เนี่ยตัว head หนึ่งเนี่ยถัดจากตัวนี้มาเราวาง paste มันลงไปแล้วก็เปลี่ยนตัวไอคอนเข้าไปทีนี้จะกำหนดเป็น search เราก็จะได้ปุ่มทางด้านขวามือนะครับซึ่งเป็น search ปุ่มขึ้นไป ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดให้มันอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านขวามือโดยกำหนดอยู่ไปตามการรันเห็นไหมใส่เข้าไปตัว Home จะอยู่ด้านซ้ายมือ ตัว Search ก็จะอยู่ด้านขวามือของ Title Bar ตัวนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ถ้าเราต้องการเพียงสองปุ่มนี้เข้าไปในการกำหนดตำแหน่งต่างๆนั้น เราก็สามารถที่จะกำหนดให้มันพลิกลงไปได้อีกถ้าเกิดเราต้องการนี้เราไม่ต้องรันตามลำดับก่อนหลังในแท็กนี้เราเพียงจะใส่ ยู ไอ บี ที เอ็น แล้วก็ ตามด้วย position ของมันก็คือตัว left กับ right นะครับ ถ้าเราต้องการให้ปุ่มนี้ไปอยู่ทาง ด้าน ซ้ายมือเราก็ใส่ U I B T N left ถ้าเกิดเราต้องการให้ปุ่มนี้ไปอยู่ทางด้านขวามือเราก็ใส่ U I B T N right เข้าไป เราจะใส่ U I B T N right ในทีนี้ copy มาให้มันไม่รันไปตาม ลำดับก่อนหลังของแท็ก ใน เอช ที เอ็ม แอล เราเพียงแต่กำหนดตัวนี้ U I B T N right นะครับผลลัพธ์ออกมาก็เหมือนเดิมตัวนี้ไปอยู่ทางด้าน ซ้ายมือตัว Home แล้วก็ส่วนตัว Search นั้น ก็มาอยู่ด้านขวามือเหมือนเดิม เพียงแต่เรากำหนด fix ลงไปใน ส่วนนี้โดยใช้ U I B T N left และ U I B T N right เข้าไปนั่นคือ แต่เรากำหนดตัวนี้ง่ายๆเรามาต่อกันครับในส่วนการกำหนด Toobar ให้กับตัว button กัน นะครับตัวหรือตัว footer นั่นเอง ในส่วน ตัว footer เราสามารถที่จะกำหนดได้เหมือนกันกับส่วนของตัว header เลย เพียงแต่ footer นี้เราสามารถที่จะใส่ปุ่มนั้นได้ มากมายครับ เราสามารถที่จะใส่ลงไป เหมือนกันครับ เราใช้ hyperlink tag แล้วก็ตามด้วย ลิงก์ที่ไปหน้าเว็บเพจที่เราต้องการแล้วก็ใส่ class U I B T N ให้มัน เป็นปุ่ม แล้วก็ตามด้วย class U I B T N icon หรือว่าอะไรที่เราต้องการ ให้ตัวปุ่มเราเป็นไม่ว่าจะเป็น shadow หรือว่าตัวนั้นแต่เรามาดูกันที่ตัวไอคอนกันก่อนครับ เราจะใส่ไอคอนให้มัน ไอคอนเราก็จะกำหนดเป็นตัวนี้ จะเรียกใช้งาน ใส่เป็น เอาเป็นตัว บาร์แล้วกันนะครับ ตัวบาร์เพื่อเราจะใส่เป็นเมนู ไอคอนเราสามารถที่จะเลือกได้แล้วก็อย่าลืมกำหนด U I B T N icon นะครับ U I B T N icon นะครับ U I B T N icon ไม่ว่าจะเป็น left right หรือว่า no text ก็เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ ซึ่งเราได้เรียนรู้มาแล้วใน วิดีโอก่อนหน้านี้ในการสร้างตัวไอคอน ก็ สามารถที่จะกำหนดตัวนี้ ได้อย่าง ลงตัวแล้ว ในการกำหนดตำแหน่งเรา ถ้าเราใส่ไอคอนเราไม่กำหนดตำแหน่งมันก็จะไม่โชว์ออกมาให้เรา เห็นนะครับตัวไอคอน เพียงแต่เรากำหนดตัวนี้ลงไป U I B T N U I icon แล้วก็ตามชื่อด้วยตัวไอคอน U I B T N icon แล้วก็ตามด้วยตัว position เท่านี้เราก็ได้แล้ว ปุ่มที่มีตัวไอคอนในตัว Toobar ในส่วนของ button ในส่วนของตัว footer นะครับ ในอันที่สองก็จะใส่เป็น เอาไว้ข้างเดียวกันแล้วกัน โอเค ใส่เป็น content ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนต่างๆนี้ได้ ลงไปเรียงกันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากำหนดแบบนี้ อ่ามันจะมีช่องว่าง เดี๋ยวเรา จะมาดูกัน ในที่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว เอาสัก เราจะกำหนดตัวนี้จะใช้เป็น ไอคอนที่สร้างขึ้นโอเคเป็น Twitter นะครับ ใส่ไป นำมา ซึ่ง ตัวนี้เราก็ใส่มาเพิ่มให้มันอีกสัก ตัวหนึ่งนะ ใส่เข้าไปให้มันดู ปึ๊บใส่ โอเค Facebook โอเคเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับลิงก์ในส่วนนี้ Hyperlink Tag ก็จะมา แต่ว่าตัวนี้มันจะ อยู่ที่ Align Left นะครับ ตัวค่า default ของมันจะอยู่ Align Left ถ้าเกิดเราต้องการให้มัน ไป ย้ายมาอยู่ส่วนกลางหรือว่าไป ทางด้าน ขวามือนะครับ ทางด้านขวามือนั้นเราต้องกำหนดตัว สไตล์ให้มัน เราสามารถที่จะกำหนดมันได้โดยการใส่สไตล์เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะกำหนดมัน โดยใช้ ให้มันไป นี้ใน div tag ที่มี data row footer นะครับในตัว header ก็เหมือนกันครับเราสามารถที่จะใส่ style และก็ text align นะครับ text align center left right เราสามารถที่จะกำหนดได้เลย ตัวปุ่มนี้ก็จะเป็น ก็จะ เรียงกันอยู่ ตรงกลางนะครับตัวนี้ style text align center นะครับตัวนี้ เราต้องการให้มันอยู่ที่ส่วน กึ่งกลางนั่นเอง ครับ ได้แล้วเราเซฟแล้วก็เราไปดูเดี๋ยวนะครับมันมาตรงกลางแล้วแต่ค่า default ถ้าเกิดเราต้องการให้มันอยู่ทางด้านซ้ายมือเราก็ไม่ต้องกำหนดอะไรมัน มากมายครับเราก็สามารถที่จะนะ ไป ใช้ได้ในการกำหนดตำแหน่ง ของตัว footer นะครับ ง่ายๆเราสามารถที่จะกำหนดตัวนี้ได้เลย ซึ่งก็ ใช้งาน ได้เหมือนกับตัว header footer นี้ก็เหมือนกันครับเราใส่ ยู ไอ บี ที เอ็น เข้าไป ในส่วนนี้เราจะกำหนดตัวไหนก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะ กำหนดเป็นกลุ่ม เราสามารถที่จะทำ อันนี้ให้มันชิดกันได้ โดยใช้ตัว div tag เข้ามาช่วย ผมจะใส่เป็น div tag ลงไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ใส่เพื่อให้เห็นภาพ ใส่ data row data row control group นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อเราจะ control ตัวกรุ๊ปนี้ให้มันอยู่ในเป็นกลุ่มเป็นก้อน ในส่วนของตัว toolbar นี้ให้มันเป็นก้อนเราจะ แยกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มของตัว toolbar ของเราก็ได้ โดยใช้ data row control group เข้าไปแล้วก็ใส่ data type horizontal นะครับ horizontal หรือแนวนอนนั่นเอง เราใส่เข้าไป copy ตัวนี้มาดู ความแตกต่างของมัน ครับ เราใส่เข้ามา เรา เราก็ได้แล้วในส่วนตัว control group ตัวนี้ กลุ่มของตัว button ในตัว footer จึงไปดูกันครับนะครับตัวด้านล่างจะชิดกันหมด ส่วนตัวด้านบนจะมีตัว space นะครับ มีช่องว่างให้ ถ้าเราต้องการแบบข้างบนเราก็ไม่ต้องใส่อะไรลงไปไม่ต้อง control group มันถ้าเกิดเราต้องการตัวแบบด้านล่างนี้เราก็ใส่เป็น control group และก็ data horizontal ลงไปแค่นี้เราก็ได้รูปแบบของตัว toolbar ที่ ชิดติดกันนะครับ แล้วก็ตัว toolbar ที่มี space ด้วย ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ในส่วนของตัว header ด้วยครับ header นี้เราก็สามารถที่จะกำหนดให้มันถ้าสมมุติว่า เรา ต้องการ header ในส่วนของ header เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ เพิ่ม เป็นสามปุ่มสี่ปุ่มอย่างนี้ ในส่วนของค่า อันนี้มันจะกำหนดลงมา ถ้าเรากำหนดเพิ่มตัว button เข้าไปมากกว่าสองตัวตัวนี้ก็จะ ลงมาอยู่บรรทัดถัดมาเลย ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเรากำหนดมาอันที่สาม อันที่สามนี้จะอยู่ อีกแถวหนึ่งเลย jQuery Mobile ก็จะกำหนดให้อีกแถวหนึ่ง เลยสำหรับตัว button ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ กำหนดได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบนี้หรือถ้าเกิดเราต้องการสองตัวเราก็ ใส่เพียงตัวสองตัวนั้นแต่เรา ก็อันนี้เราสามารถที่จะกำหนดเป็น กลุ่มๆได้เหมือนกัน เหมือนกับตัว footer เลย เพียงแต่เรา กำหนดเพียงแต่ไอคอนนะ ใส่มันลงไป ไอคอนตรงนี้แล้วก็เออ contact ใส่ปุ๊บ อันนี้ก็จะมีค่า default อยู่ด้านซ้ายมือเหมือนกันนะครับส่วนนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะกำหนดให้มันเป็น align center หรือว่าต้องการให้มันเป็นกรุ๊ปนั้นเราก็มาใส่ตัวด้านบนนี้ครอบมันลงไปใส่ data row control group นะครับ แล้วก็ data type horizontal ได้เหมือนกันกับตัว footer นะครับในส่วนของ header นี้เราก็สามารถที่จะจะกำหนดได้ แล้วก็ถ้าเกิดให้เราต้องการให้มัน align center เราก็สามารถที่จะกำหนดได้เหมือนกันโดยใช้ตัว style style sheet นั่นเองเข้าไปใช้ text นะครับ text align center เข้าไป แค่นี้เราก็สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งของตัว button ได้แล้วโอเคครับแต่ว่าตัวนี้ใช่ไหมครับตัว home กับตัว search นั้นจะ fix อยู่ที่ตำแหน่ง left กับ right นั่นเองซึ่งตัวในส่วนนี้ก็จะมาด้านซ้ายมือ ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดให้ตัวปุ่มต่างๆของเราเป็นมีสีดำเราก็ใช้ U I เพิ่ม U I button นะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองคลาสก็คือ class A class B ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเป็นสีดำเราก็กำหนดเป็น class B เพราะว่า class A นี้จะเป็นค่า default ของมันอยู่แล้วโอเคถ้าเราใส่ class B ลงไปเราก็จะได้เป็นตัว button เป็นสีดำแล้วก็มีไอคอนเป็นสีขาวนั่นเองซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ถ้าเกิดเราต้องการตัวสีดำหรือว่าเป็นสีขาวนะครับในตัวปุ่มนั่นเองเราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้อย่างง่ายได้โอเคเรามาดูกันต่อครับในส่วนนี้เราก็จะมาดูตัว position ของตัว header กับ footer นะครับ ว่าตัว เราสามารถที่จะกำหนดตัว position มันได้ ให้มันคงที่อยู่ตลอดนะครับ ตัวเดิมมันจะ เมื่อเราเลื่อน scroll bar ขึ้นไป มันก็จะหายใช่ไหมครับ หายไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่โผล่ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ให้มันโชว์ตลอด ที่เราเลื่อน ขึ้นเลื่อนลงนี่เลื่อน scroll bar เราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้ อย่าง ง่ายๆด้วย เราไปดูกันครับ ใน ตัว นี้ position ต่างๆ มันก็จะมีตัวอยู่ด้วยกันสอง ตัวนะครับ ในส่วนนี้ เพียงแต่เรากำหนดในตัว นะครับใน div tag ที่มี data row header เราใส่เพียงจะใส่ data position ให้มัน position นั้นเรากำหนดเป็น fix นะครับ กำหนดเป็น fix ให้มัน เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะ มีตัว toolbar ที่อยู่ ใน header นั้นโชว์ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเราคลิกตรงปุ่มนั้น มันก็จะ หายไปนะครับ ตัว fix ตัวนี้ เราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้เริ่ม เราไปดูกันครับ เพียงแต่ตัว footer นี้ก็เหมือนกันเรากำหนด data position เป็น fix เหมือนกัน นะครับ มันโชว์ ขึ้นมาเริ่ม ถ้าเราคลิกปุ่ม ถ้าเกิดมันยังอยู่ช่วงบนสุด มันก็จะตัว footer ก็จะหายไป ถ้าเกิดเรา คลิกปุ่ม ด้านท้ายมือ ตัว header ก็จะหายไป ถ้าอยู่ตรงกลางก็พร้อมกันเลย ถ้าเกิดมี ข้อมูลเยอะๆเราสามารถที่จะใช้ ใน mobile นั้นเป็นแท็บนะครับ แท็บ คลิกตรงกลางแล้วก็ตัว header ก็จะหายไป แล้วก็ตัว footer ก็จะหายไป ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ งานได้อย่างง่ายดายด้วย data position fix นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ ที่จะไม่ให้มันอะไรเลย เราก็ใส่ data นะครับเป็นค่า default ของมันนะครับ ตัว data inline Data Position Inline เป็นค่า default ของมัน ซึ่งเราถ้าเรากำหนดปุ๊บ Data Position Inline มันก็จะเหมือนเดิมที่เรา ทำไป เหมือนกับเราไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่ามันเป็นค่า default ของมันอยู่แล้ว จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ตัวด้วยกัน นะครับ ก็คือมี fix แล้วก็เป็น inline นะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้ ถ้าเกิดเราต้องการตัว fix ให้ ตัว header เรา fix ไว้แต่ตัว footer เรา ยังคงเหมือนเดิม เป็น Data Position Inline เราก็สามารถทำได้ แล้วแต่เราออกแบบประยุกต์ใช้งานกับ เว็บไซต์ของเราในส่วนต่างๆนั้น แล้วแต่ไอเดียใครไอเดียมัน ใครต้องการรูปแบบไหนในการเข้าถึงนั้น ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้ สำหรับตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้ในส่วนของตัวสร้างตัว Toobar ใน ส่วน header และก็ในส่วนตัว footer ไปเรียบร้อยโดยใช้ class U I B T N U I icon กำหนดไอคอนแล้วก็ใส่ กำหนดตำแหน่งให้มัน ตำแหน่งของ ตัว Toolbar Button สำหรับตอนนี้ผมนาย nine detech ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ